หลวงพ่ออี๋ สัตหีบ สองสี่เจ็ดสาม เป็นหนึ่งในเหรียญเกจิคณาจารย์ที่ขึ้นชื่อลือชาของประเทศไทย ต้นกำเนิดคือสัตหีบชลบุรี เนื้อหามวลสารทุกอย่างในยุคสมัยนี้ ต้องกล่าวว่าจะต้องตรวจสอบได้ด้วยตนเองเท่านั้น วิชาการที่เลิศล้ำในยุคสมัยนี้ สามารถศึกษาและเรียนรู้ได้ สิ่งที่ถ่ายทอดณตอนนี้คือโทรศัพท์ แค่ หกเอ็กซ์ เท่านั้น จิตรกรรมประติมากรรมที่เห็นนี้ คือที่ถ่ายทอดได้ด้วยโทรศัพท์ วิชาการที่ก้าวล้ำโบราณวัตถุ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลงเหลืออยู่บนเหรียญเนื้อพระ หรือที่ทราบกันโดยทั่วไป คือตำหนิในตำแหน่ง เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้น ถูกเก็บดูแลรักษามายาวนาน การศึกษาเหล่านี้ไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยผู้ใดในแผ่นดิน การเรียนรู้ทางวิศวกรรมศาสตร์ เมื่อศึกษา Metallurgy Analysis Compound มันเป็นเรื่องที่ง่ายดายเกินกว่าพวกที่ค้าขายพระในแผ่นดิน ในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า พระแท้ทรงพุทธานุภาพที่สูงล้ำสามารถตรวจสอบได้ไม่จำเป็นต้องแสดงหรืองอนง้อต่อผู้ขายพระ ทางด้านการศึกษาโลหะวิทยาที่ปรากฏหลงเหลืออยู่นี้ ในยุคสมัยนี้ใช้กล้องดิจิตอลพันเอ็กซ์ก็เพียงพอสำหรับศึกษา สภาพโลหะวิทยาต่างๆที่หลงเหลือนี้ เป็นเอกของแผ่นดิน คราบต่างๆที่เกิดกล่าวขานในวงการพระเครื่องนี้ถูกเกิดขึ้นด้วยธรรมชาติและกาลเวลา พระเหล่านี้ ถูกเก็บรักษาไว้ ไม่ต่ำกว่าสามชั่วคน แหล่งกำเนิดของพระที่อยู่ที่ชลบุรีนั้นใกล้กับทะเล เมื่อใดก็แล้วแต่ พระที่เป็นโลหะวิทยา เมื่อสัมผัสกับน้ำทะเล สภาพ erosion of material จะรวดเร็วและทันใจ และสูญหายไปในแผ่นดินในเวลาไม่นาน สิ่งที่ไม่เคยปรากฏในเหรียญนี้ และไม่มีผู้ใดได้ทราบ เหรียญนี้เป็นขอบข้างเรือ นี่คือปรากฏการณ์ที่ปรากฏออกมา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น นี่คือขอบข้างเหรียญที่เกิดขึ้น และแสดงออกมา เพจหน้าและเพจหลังปั๊มแบบข้างกระบอก แต่เหลือปีกขอบไว้และเลื่อยตัดออก เทคโนโลยีสมัยนั้น สืบเนื่องต่อจาก สองสี่หกเจ็ด สองสี่หกเก้า และ สองสี่เจ็ดสาม การหลงเหลือสิ่งเหล่านี้ เป็นการหลงเหลือของโลหะวิทยา ที่สามารถตรวจสอบได้ง่ายได้ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์โลหะวิทยาที่ก้าวล้ำกว่า ผู้ที่ค้าขายพระในแผ่นดินประเทศไทย โดยว่าพระนี้ กระไหลทองที่ผ่านค่ายการเวลา ไม่มีผู้ใดที่สามารถสร้างเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลา เนื้อวัสดุ จิตรกรรมประติมากรรมที่หลงเหลืออยู่นี้เป็นเอกของแผ่นดินประเทศไทย จึงกล่าวได้ว่า หาผู้ชมได้ยาก พระนี้ถูกเก็บดั้งเดิมตั้งแต่แรกของผู้ที่เป็นนายทหาร เช่นเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือสิ่งที่หลงเหลือ ไว้ในแผ่นดิน การศึกษาสภาพ Physical Property of Material Phenomena ในยุคสมัยนี้เมื่อใช้กล้องดิจิตอล พัน เอ็กซ์ สามารถ ศึกษาเหตุและผล เป็นของง่ายได้มากสำหรับในการเรียนรู้วิศวกรรมศาสตร์ชั้นสูง พระนี้ทรงพุทธานุภาพที่สูงล้ำ จิตรกรรมประติมากรรมโลหะวิทยาเหนือล้ำกว่าในแผ่นดินของประเทศไทยที่ปรากฏ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและมีผลแห่งตนเอง ผู้ที่มีวาสนาและเรียนรู้ถือครอบครองพระนั้น ถือว่าเป็นวาสนา มีคำถามอยู่มากมายว่า ทำไมพระนี้ถึงไม่ได้ใช้งาน พระที่ใช้งานโดยทั่วไปของยุคโบราณ ใช้พระที่ทรงพุทธานุภาพสูงล้ำ เป็นเอกของแผ่นดินณอดีตกาลที่ก่อนพระนี้จะสร้างขึ้น พระนี้เป็นแต่เพียงแค่ที่ระลึกในอดีต แต่ไม่ได้ผ่านการใช้งาน คำถามว่าพระที่ใช้ในอดีต ส่วนใหญ่แล้วจะใช้พระกุโบราณ โดยทั่วไปในอดีตใช้ โหนสมอชิงเงินกุวังหน้า หูยาลพบุรี พระรอดมหาวัน ซุ้มกอกำแพงเพชร ผงสุพรรณ นางพญา หรือพระอื่นๆ เช่น หลวงปู่สุขปากของมะขามเฒ่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นั่นแล้วแต่ความนิยม การศึกษาพระเหล่านี้ในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า ในสมาคมหลอยถ้วยนั้นไร้สติปัญญาที่ก้าวล้ำ เห็นแล้ว นั่นคือขยะแห่งความก้าวหน้าและย้อนถอยหลังแห่งอดีต พระแท้ไม่ใช่พระที่ขายได้ พระแท้ไม่มีปรากฏให้ค้าขายมานาน พระที่ขึ้นชื่อหรือช้าในแผ่นดินของประเทศไทย หรือพระที่กล่าวอ้าง ล้วนเป็นเรื่องตลกที่จำเป็นจะต้องผ่านการตรวจสอบในยุคสมัยนี้ เมื่อนำเข้าเปรียบเทียบกับพระที่สูงกว่า นั่นคือของตลกได้เฉยๆในแผ่นดิน ไม่นานทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดเผยและเที่ยงธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเหนือล้ำกว่าพวกที่ค้าขายมากมายนัก ไม่มีผู้ใดบังคับผู้ใด นั่นแล้วแต่วาสนาของผู้ชมและผู้เรียนรู้ ประวัติศาสตร์จะหลงเหลือไว้ในเนื้อพระ ทุกสิ่งทุกอย่างหนีไม่พ้นโลหะวิทยา หรือ พระเนื้อดิน ที่ปรากฏ อยู่ในองค์พระ พระต่างๆเหล่านั้น ถูกหลบ อยู่ในครอบครัวของผู้คนมากมาย การแสดงพระที่สูงที่สุด แห่งแผ่นดินคือพระเป็นผู้กำหนด และไม่จำเป็นจะต้องหา พระเป็นผู้หาคน ทุกสิ่งทุกอย่าง มีอำนาจสูงล้ำกว่าพวกที่ค้าขายพระมากนัก ยามใดที่เปรียบเทียบความจริงจะปรากฏ นั่นคือเรื่องตลกที่ทำการค้าขายกันมายาวนาน ทุกสิ่งทุกอย่าง หนีความจริงไม่พ้น ในยุคสมัยนี้ ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ชนะ แพ้เหลือแต่ความจริงและความรู้เท่านั้น ส่วนการค้าขายพระเป็นเรื่องตลกแห่งกาลเวลาเท่านั้น พระแท้ไม่เคยขายได้ พระขายได้คือพระของเล่น นั่นคือ ปรากฏการณ์ในแผ่นดินประเทศไทยมาหลายสิบปี เรียกว่าเลสเตอร์สะดุ้ง ฮ่าฮ่าฮ่า